ครับ สวัสดีครับ พ้อกันกับช่องบ่าวตุ๋ง JO1 Official ครับ ทั้งเพจ Facebook YouTube แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนิรัตน์เพ็งพารานะครับ เอฟ ซี อีหลาน้อย สวัสดี เอฟ ซี อีหลาน้อย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนครับ มื้อนี้สิมา อ่า เว้าถึง นี่ครับ คลิปนี้ครับ ซึ่งเป็นคลิปที่อีหลาน้อยได้มาลัย <laughs> เปิดวงนะครับ เปิดวง อีก เปิดวงใหญ่ครับ สองหมื่น สองหมื่นนะครับ จากไผไผฮู้บ่ครับ นี่ครับ จากนี่ครับ ศรีสะเกษคนสร้างบ้านนะครับ พ่อสร้างนะครับ ชื่อเราชื่อสร้างนะครับ เป็นคนรับสร้างบ้านให้อีหลาน้อยนะครับ แล้วเราก็มีช่องของเราคนเบิ่งช่องเราก็เป็นแสนครับ ก็แต่กี้เราก็เฮ็ดอยู่แต่ว่ามันบ่ปัง แล้วทีนี้มันปังครับ บัดนี้เราก็เฮ็ดบ้านให้อีหลาน้อย แกก็มีมาลัยให้ตลอดตลอดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นมาลัยเปิดวง วง อ่า สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ หมื่นหนึ่งนะครับ อาจสิเป็นเดือนที่แล้วนะครับ สองสามสัปดาห์ที่แล้วก็ส่ำเดือนที่แล้วนะครับ นะครับ ดัน อันนั้นได้หมื่นหนึ่งครับนั่น ได้หมื่นหนึ่งนะครับ พ่อสร้างเอาให้นะครับ ศรีสะเกษคนสร้างบ้านนะครับ เราเอาให้อีหลาน้อย เพื่อเป็นมาลัยน้ำใจนะครับ ที่เฮ็ดให้เราประสบความสำเร็จนะครับ แต่กี้แต่ก่อนนี่เราก็สร้างบ้านก็ธรรมดา บัดทีนี้มาเฮ็ดบ้านให้อีหลาน้อยนี่ เราก็เป็นคนกลายเป็นคนดังเลยนะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ เป็นคนดังเลย เราก็สร้างรายได้ มีรายได้ของเรานะครับ เราก็ตอบแทนอีหลาน้อย ก็เป็นจั่งซั้นล่ะครับ ถ้าแม่นผมเด้อ คันผม ผมประสบความสำเร็จ ผมก็สิตอบแทนอีหลาน้อยคือกัน ผมก็สิเอามาลัยให้อีหลาน้อยคือกัน ตอนนี้ผมอาจสิกำลังไต่ กำลังขยับขึ้น <laughs> ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามสอง สองพัน สองพันห้าครับ สิเข้าสองพันหกนะครับ มื้อนี้อาจสิสองพันหก สองพันหกแล้วครับ เดี๋ยวไปเช็กหลังบ้านเบิ่ง สองรุ่นให้ฮอดสามพัน ก่อนสิไปเปิด มื้อเปิดวงวันที่ยี่สิบเอ็ด แต่คันไปเปิดวงวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่นี่ก็สิขยับขึ้นอีกหลายเติบอยู่ครับ ถ้าไปถ่ายนะครับ วันเปิดวงนะครับ ถ่ายอีหล่า ถ่ายคลิปสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดวงนะครับ อ่า อันนี้ก็มาลุ้นกัน อันนี้เว้าถึงมาลัยเนาะครับเนาะ นี่ดีใจนำอีหล่านะครับ ที่พ่อช้างเอาให้มื้อนี้นะครับ นี่ครับ ได้อีกสองหมื่นครับ มาลัยนะครับ แล้วก็มีแม่ฮัก อ่า เอฟ ซี อีกผู้หนึ่งให้พันหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นสองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ ได้นะครับ นี่คือ มีแต่คนมีแต่คนฮักคนแพงอีหล่าน้อยนะครับ เพราะว่าอีหล่าน้อยให้ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีชื่อเสียงหลายครับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ บ่ บ่บ่เชื่อก็อย่าอ่ามันเป็นอ่าคันบ่เชื่อก็อย่าอย่าท้าทายกับระบบอุ๋งอิ๋งนะครับ เพราะว่าผู้ใดก็จ่มถ้าผู้ใดได้ร่ายมนต์อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียงนี่ <laughs> รับรองเลยครับ ผมถึงแม้ผมบ่ได้ ร่ายมนต์แต่ว่าผมก็ ตอนนี้ผมก็แต่กี้ผมเฮ็ด YouTube มา ประมาณสิบปีแล้วนะครับ ผู้ติดตามก็แค่สี่ห้าร้อย เดี๋ยวนี้ผมไปเฮ็ดผมไปถ่ายอุ๋งอิ๋งไปถ่ายสาวน้อยลำเพลินโชว์ ผู้ติดตาม สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นอย่าท้าทายกับระบบอุ๋งอิ๋งนะครับ มื้อนี้ก็ดีใจนำอีหล่านะครับ ได้ มาได้น้ำใจจากพ่อช้าง คนสร้างบ้าน สองหมื่น บาท เอฟ ซี อีก หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพัน อันเปิดวงน้อยก็อีกหมื่นหนึ่งรวมเป็น สามหมื่น ครับ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก่อนหน้านี้พ่อช้างเลาก็อาจสิให้อยู่นะครับ แต่ว่าผมอาจสิบ่ได้เบิ่งอาจสิเป็นมาลัย ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผู้ใดอยาก เอ่อรู้จักเรื่องราวของ เอ่อพ่อเอ่อพ่อช้างคนสร้างบ้านศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับก็ติดต่อไปได้นะครับอ่าไปเบิ่ง นี่ครับ YouTube ช่อง YouTube ของเรานะครับศรีสะเกษคนสร้างบ้านนี่ครับ หรือผู้ใดที่สนใจ ที่สร้างบ้านก็โทรไปได้เลยครับมีเบอร์โทรอยู่ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 นะครับ ผู้ใดที่อยู่แถวใกล้ๆศรีสะเกษก็หรือแถวแถวใกล้สุรินทร์ศรีสะเกษหรือแถวนั้นที่สิสร้างบ้านนะครับ พ่อช้างเรา ยินดีนะครับ ถ้าบอกว่าเป็น เอฟ ซี อีหล่าน้อยหรือ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ศรีสะเกษสร้างบ้านนี่เพิ่นอาจจะมีส่วนลดให้ครับ <laughs> ถ้าผมอยู่แถวนั้นผมผมสิเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังผมก็สิใช้บริการเลาอยู่ แต่ว่าผมมีเบอร์โทรจดเบอร์โทรเพิ่นไว้แล้วก็มี อ่า ช่องติดตามช่องของเราอยู่แล้วนะครับศรีสะเกษคนสร้างบ้านนะครับ อันนี้มาเว้าเรื่องราวนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ดีใจนำอีหล่านะครับ ได้มาลัยเปิดวงนะครับก่อนหน้านี้ก็พ่อนี่ครับ นี่ พ่อกานต์ชัยนะครับเลาก็เฮ็ดมาลัย เลาก็ก็ตอนนี้ได้เจ็ดแสนแล้วครับเลาก็ ไลฟ์สดนะครับ อ่าให้ให้ เอฟ ซี พลังเงียบ อ่าโอนมา ให้มาลัยน้ำใจนะครับ แต่ละแต่ละไลฟ์ก็ได้หลายอยู่นะครับ แต่ว่าสิพยายามดันให้ฮอด ล้านก่อนเปิดวงนี่มันสิได้บ่นะครับ หรืออีกเวลาบ่กี่ก็ช่วย ก็เอาใจช่วยครับผมก็เคยโอนมาลัยให้อยู่นะครับ แต่บ่หลายผมก็ให้เทื่อละร้อยสองร้อยนะครับ อัน เทื่อใดที่เพิ่นไลฟ์ผมมีตังครับ <laughs> ผมก็โอนให้หลายแหน่บ่มีก็ให้ตามบ่มีบ่มีก็คือบ่บ่บ่ได้ให้เป็นแค่คือเราให้ด้วยความสมัครใจนะครับ ก็คือด้วยความเสน่หานะครับว่าแล้วก็ด้วยด้วยทุนทรัพย์เรามีเท่าใดเราก็เท่านั้นล่ะครับเราก็ต้องเบิ่งเจ้าของนำว่าเจ้าของไหวบ่นะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ อย่าลืมครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับปะทะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับนะครับ คุณบิ๊กนะครับโตเกียวมิวสิกนะครับปะทะกันเลยครับสองวงเลยครับ <laughs> โตเกียวมิวสิกกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บัตรออนไลน์ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ ทักไปที่เพจ Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้เลยครับเอ่อเขาคนก็สิส่งลิงก์ให้นะครับ หรือสิไปชมที่สนามกีฬากลางบ้านแพงนะครับบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับก็ได้ครับเปิดวงนะก็จะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งนะครับหน้าเวทีนะครับพ้อกันได้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานี้นะครับ แน่นอนยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนแสงสีเสียงนะครับ จัดเต็มนะครับครับ ขนาดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ยังขนาดนี้นะครับ วงใหญ่สิขนาดไหนนะครับ รอดูรอดูรอชมนะครับ โดยเฉพาะเสี่ยนนท์การันตีเลยว่าเครื่องเสียงยกชุดใหม่ไปเลยครับบ่ได้ไอใส่อันเก่าไฟ เครื่องเสียงแสงสีเสียงใส่ชุดใหม่เบิดนะครับ ยกชุดไปเลยครับ สุดยอดบ่ครับอีหลาน้อยนะครับ อีหลาน้อยเว้าอีหยังนี่เสี่ยนนท์จัดให้นะครับอีหลาน้อยเว้าอีหยังพ่อโจจัดให้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เปิดวงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับ เราเจอกันครับ ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ